รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 5 โมงเย็นแบบนี้ กับ Davinci เกมถอดรหัสครับ วันนี้เรามาตามเชียร์กันต่อครับว่า คุณวาวาจะสามารถพิชิตแชมป์ไปได้หรือไม่ ไปชมความสนุกกันเลยครับ
เจอพี่วาวาครับ สวัสดีครับพี่วาวาครับ
สวัสดีค่ะ
ช่วงนี้เดินสายรับงานร้องเพลงเยอะไหมฮะ
ก็มีงานทุกวันค่ะ
<laughs> ทำอะไรครับปัจจุบันครับ
ก็เป็นนักร้องค่ะ
อ้าวเป็นนักร้องจริงๆด้วย เป็นนักร้องนะครับผม วันนี้ทำไมถึงเลือกที่จะมาดาวินชี
จริงๆดูมานานแล้วค่ะ แล้วก็จริงๆตอนอยู่บ้านตอบได้นะคะ ตอบได้เยอะพอสมควร แต่มาอยู่นี่ตื่นเต้นมากเลย
แต่เห็นว่าฉันรู้แต่กดไม่ทันก็มี
มีสติลไม่ทัน
steal ได้หรือยัง
ยังไม่ได้เลยค่ะ
ยังไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาเริ่มกันตรงนี้เลยดีกว่าตรงนี้ของจริงอยู่ตรงนี้
ค่ะ
ของจริงอยู่ตรงนี้ พี่อุ๊ด คุณลองวิเคราะห์หน่อยว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นสภาวะของคุณเบิร์ต
ผมว่าพี่เบิร์ตตอนนี้เขาพร้อม และตอนนี้เครื่องกำลังติด แล้วเขาก็เตรียมเพลงให้กับพี่วาวาเพลงหนึ่ง
ว่า
อย่ามาให้เจออีกเลย
โอ้โหคือจะขายเสียงว่างั้นเถอะตอนนี้
โอ้โห
เมื่อสักครู่นั่ง
เสียงดีไหนแล้วเจ็บคอ
ข้างกันแล้วยังจะเอามาแข่งกันอีกนะคะ
ก็เพื่อนบ้านคุณเบิร์ตก็บอกว่าเพื่อน
แล้วขอถามน้องเบิร์ตสักคำได้ไหมเมื่อสักครู่ที่นั่งด้วยกันน้องเบิร์ตบอกว่าถ้าผมเป็นแชมป์อยู่แล้วผมเจอกับพี่วาวาผมจะยอมให้พี่วาวานะครับ
เฮ้ย
เอาจริงป่ะ
ยังจำได้ไหมคะ
คุณเป็นสุภาพบุรุษมาก ยอมเลยไหมล่ะ เป็นผมผมก็ยอมผมยอมเลยนะ
ต้อง สักไฟก่อนครับ
ก็ต้องซักไฟก่อนก็ต้องซักไฟก่อนอ้าวได้ซักไฟก็ซักไฟได้แน่นอนเริ่มครับ
สักไฟหนึ่งก่อน
เริ่มกันใหม่คนละหมื่นใส่ไปและ รวดเร็วถอนออกมาเลยคนละ 2,000 นะครับตอนนี้ 20,000 เต็มแล้วนะ
ครับ
จะเสียไม่เสียอยู่ที่คุณ เราเริ่มกันด้วย รหัสภาพที่มี3พยางค์ก่อน เบนจามินครับขอรหัสภาพครับ นั่นไงตอบว่า
พนมมือ
ถูกต้อง ได้พร้อมกัน แต่
ไม่ทัน
พี่วาวาช้ากว่า ไม่เป็นไรถือว่า ไหวพริบเร็วเพราะก็ได้พร้อมคุณเบิร์ต
ค่ะ
12,000ต่อ 8,000 พี่วาวาครับ พนมมือได้เพราะว่ารู้จักคุณจาพนมอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
และเมื่อกี้แต่พอมือปุ๊บเอ๊ะกรหรือหัดก่อนเลยทุกคนผมเชื่อว่าจะ
ลังเลนิดนึงใช่ ลังเลนิดนึง
ไม่ใช่มือหรอก
เมื่อกี้จามิกร
ใช่พนมกร
จามิกร
ก็ได้นะก็ชื่อเพื่อนผมพนมกรแซนพนมกรแต่ไม่รู้ว่า Davinci วันนี้เขาจะให้หรือเปล่าแต่จริงถ้าอย่างนั้นมันก็ได้เพราะกรก็คือมือเหมือนกัน สู้มาแล้ว เท่าไหร่ดี 2,000 นะ
2,000 ก่อนแล้วกันค่ะ
2,000 เป็น 4,000 ตรงกลาง
เรื่อยๆเรื่อยๆมาเรียงๆ
อ่อยให้พี่บ้างก็ได้นะ
ก็ถ้าได้ก็กลับไปเริ่มกันใหม่ นะครับ3พยางค์ อีกรอบ ดูรหัสภาพจากลินจิมินครับ เตรียมตัวทีมสตีล
2 1โอ้ย
กอดอกให้ครบทุกคนนะครับและก็สตีล กลับมาที่คุณต้าอีกแล้ว
สามใบเถาครับ
และถูกต้องที่สุดครับผม รับไปอีก 2,000 เป็น 4,000
ขอบคุณครับ
พี่วาวา เสียดายแทนอีกแล้ว3ใบเถานะครับภาพแรกใบไม้3 ใบ
3 ใบ
ส่วนปิ่นโตคำสรรพนามเขาเรียกว่า
เผาค่ะ
เถา
เสียดายจัง
3ใบเถา อันนี้คุณเบิร์ตน่าจะ อาจจะอันนี้ไม่อาจจะไม่ถนัด
ครับ
หรือเปล่าแต่พี่วาวา
ปิ่นโตสามเถาเมื่อกี้นี้
ช้าไปนิดนึง
มันได้ 2ภาพติดแล้วนะแต่ต้องเร็วขึ้น
ไม่ทัน ค่ะ
สู้กันอีกครั้งแต่ นะลงแบบอัตโนมัติไม่ต้องเลือกผมลงให้เลยคนละ
2,000
2,000 เป็น 4,000 ตรงกลาง นะครับ
โอ้ยคิดช้าไปนิดนึง
ซึ่งถ้าจะ pick up จะทำให้มันเร็วขึ้นต้องเร็วแต่ตอนนี้เพราะถ้า 4,000 ตรงนี้พี่วาวาได้ตีเสมอกันที่ 8,000 ทันที
ค่ะ
ครับ1พยางค์ 4,000 ตรงกลางรหัสภาพจากลิจิมินมาครับ นั่นแหละไม่ได้อีกแล้วอ้าวคุณเบิร์ต
หมุด
หมุด ถูกต้องครับผม ต้องไวขึ้นต้องไวขึ้นอย่างเดียวเลยพี่วาวา หีบ
อุ้ยตอบได้หมดเลยแต่ไม่ทันหมดเลยอ่ะ
ตะกะหอหีบถูกต้องกับมุดแมวที่กำลังมุดอยู่ก็เป็นมุด หอมออุดอ ต้องเร็วขึ้นพี่ มันได้เลยพี่ต้องเร็วขึ้นพี่ต้องพุ่งไม่คิดชีวิตเดี๋ยวเราเอาเบาะมาลองให้ 4,000 สู้เท่าไหร่ดีครับผม
สู้ 2,000 ค่ะ
2,000 เป็น 4,000 ตรงกลาง ซึ่งถ้าไม่ได้อีก เหลืออีกนัดนะ
ค่ะ
คงไม่แบ่งเล่น1,000หรอกเนาะ2 พยางค์ รหัสภาพจากลินจิบินมาครับ
โอ้โห แชมป์ของเรานี่จัดหนักจัดเต็มจริงๆครับแค่3ข้อคุณวาวาก็แทบจะเข้ามุมซะแล้วช่วงหน้ามาเอาใจช่วยคุณวาวากันครับว่าเธอจะสามารถตีตื้นกลับมาได้หรือไม่และอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับเพราะรหัสลุ้นรถยนต์คันที่2กำลังจะมาในเร็วๆนี้อย่างแน่นอน สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารลิ้นจือมิน มาจิคลีนไวเปอร์ไม้ม็อบพร้อมแผ่นทำความสะอาด สถานีบริการน้ำมันพีที
16,000นะครับที่มีอยู่บนกระดานรวมทั้งหมด 4,000 ตรงกลาง2 พยางค์
เจอแต่แบบง่ายๆไม่ทัน
รหัสภาพจากลินจิบินมาครับ ตอบว่า
พลิกผัน
พลิกผันถูกต้องครับผม แม่สวยงามจริงๆ
อันนี้ไม่ได้เลย
ทำไมถึงพลิกผันครับคุณเบิร์ตครับ
ก็เป็นกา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 เป็นการผันวรรณยุกต์แล้วกลับหัวลง
กับหัวถูกต้องครับเป็นการออกเสียงที่ผันวรรณยุกต์นะครับผม
ข้อนี้ไม่ได้เลย
ใช่แล้วแล้วเราก็จับมันพลิก ก็เลยพลิก
ผัน
ผันเสียง พลิกผัน สองพยางค์ อันนี้ไม่ได้จริงๆเป็น
อันนี้ไม่ได้จริง
14,000 ต่อ 2,000 ครับตอนนี้ครับคุณเบิร์ตครับ มันเป็นตัวเลขที่คุณพลาดไปจากสมัยแรก แต่ว่าตอนนี้ พี่วาวาครับ จะทีละพันหรือ 2,000 เขามี 14,000 เรามี 2,000
ทีละพันก็ได้
ขออยู่อีก2ข้อเนาะ1,000แล้วกันค่ะ
ขอหน่อยขอหน่อยได้เราไม่ว่ากัน มาคนละพัน 2,000 ตรงกลางครับ
จะพลิกผันไหม
<laughs>
พลิกไม่ทันแล้วล่ะ
เพื่อนบ้านเพื่อนบ้านเขาเพื่อนบ้านเรา มา 2,000 2 พยางค์ รหัสภาพจากลิจบินมาเลยครับ ตอบว่า
ลอยลำค่ะ
ถูกต้องครับผม แมวที่กำลังลอยอยู่กลางอากาศแล้วก็การรำ ของเสียง ลอย ลำ ที่อย่างเงี้ยได้นะ แต่ก็ดีละแบ่งเล่นไว้ กลับมาอีก 2,000 นะครับบวกอีก 1,000 เป็น 3,000 ต่อ 13,000 คุณเบิร์ตคุณจะทำไงกับเพื่อนบ้านครับก็มีอยู่ 3,000 คุณมีอยู่ 13,000 ครับ
3,000เลย
2,000 ครับ
2,000 อ่ะ เป็น 4,000 ตรงกลาง
ไม่เหลือค่ารถกลับบ้านแล้ว 1,000
และ พี่วาวาครับ
ครับผม
ถ้าได้ 5,000 ขึ้นมา 5,000 จาก 1,000 เมื่อกี้นะ
ค่ะ
สามพยางค์ สามพยางค์นะครับ ลิจิบินครับโชว์รหัสภาพเลย ไม่งั้นเหลือ1,000 เดียวนะพี่วาวา น่าเสียดายนะครับผมอาทีมสตีลที่รักกอดอก สตีล
โอ้โห
มาครับพี่นะครับ
ศรีโอรสครับผม
ถูกต้องครับ ภาพแรกชัดเจนนะครับผมสีหลากหลายนะฮะดินสอสีภาพที่สองคุณโออนุชิต โพสท่าหน้ารถ สีโอรส ใช่ไหมครับคุณเบิร์ต
ครับ
แต่คุณ
ได้เหมือนกันได้
ได้
วินาทีที่ 21ฮะ
ไม่กล้าตอบเหมือนกันค่ะคิดไว้แต่ไม่กล้าตอบ
มันต้องคุณต้องตอบมันไม่มีสิทธิ์มันต้องตอบเพราะตอบเราไม่ต้องกลับบ้านมันยังติดตรงสตีลว่าถ้าตอบแล้วเราจะต้องกลับบ้านถ้าตอบผิด
ลืมไปว่าไม่ใช่สติลค่ะ ลืมไป
ต้องใช้สิทธิ์นะครับในขณะที่คุณยังมีเงินเหลืออยู่
ค่ะ
หมดหน้าตัก
ค่ะ
2,000 ตรงกลางมาครับ สามพยางค์ สามพยางค์นะครับ รหัสภาพจากหลินจิมินครับ แชมป์ครับ
พลขับ
ปิดจ็อบครับ พลขับนะครับพอพานกับลอลิงเป็นพลและแมวที่กำลังขับรถอยู่ พลขับ ถ้าวันไหนแมวมันลุกขึ้นมาขับรถได้แล้ววันนั้น มนุษย์เอ้ย นะ <laughs> ก็ลองคิดดู ไม่เป็นไรโอกาสหน้ามาใหม่ครับพี่วาวาวันนี้ต้องให้เบิร์ดจบสมัยที่2ของเขาด้วยเงินเก็บอีก 12,000 บาทครับ ปกติที่เรารับร้องเพลงนะครับตามไนท์คลับตามร้านอาหารที่เราไป
ค่ะ
ร้องสไตล์ไหนบ้างครับ
ร้องทุกแนวเลยค่ะก็ตั้งแต่หมอลำยันสากลเลย
ได้หมดเลย
ได้หมด
ขอบคุณมากครับผมแล้วก็ขอให้นะครับผมเส้นทางการร้องเพลงของคุณรุ่งเรืองต่อไปหลินจิมินครับแพ้เกมแพ้ได้แต่สุขภาพห้ามแพ้ขอบคุณมากครับพี่ครับ พี่อุ๊ดเขาเริ่มกลับมาเป็นเบิร์ดผู้น่ากลัวแล้ว
ครับ สุดยอดเลยคุณ
คุณจะส่งใครมา
ธงชัย เมื่อกี้นี่ชิมลางเฉยๆส่งพี่วาวาไป เขาอาจจะแบบว่าไม่ทันเพราะว่าช่วงเขาสั้นกว่า คุณต้องเจอพี่ชายผม พี่นะ
ครับผม
เห็นพี่เบิร์ดแล้วเป็นยังไงครับพี่นะ
อกสั่นแต่ขวัญไม่แขวนนะครับ
ใช่ไหม ได้ไหมถอดไหม พี่กลัวอะไรมากที่สุดในโหมดเนี่ยดารามกหนูหมากาไก่หรือว่าเป็นพวกคำผวน
กลัวตัวเองนี่แหละครับ
กลัวจะแพ้เขา
ถูกต้องครับ
เอา พี่ณไม่ใจเลย เฮ้ยแรนดอมดิ
สุดยอดจริงๆครับสมแล้วที่รักษาแชมป์ได้อย่างสวยงามและช่วงหน้ามาดูกันครับว่าพี่อู๊ดจะส่งมือดีคนไหนมาปราบแชมป์คนนี้ครับและสำหรับรหัสภาพลุ้นรถยนต์ในช่วงหน้ามาพบกับคุณผู้ชมอย่างแน่นอนอดใจรอสักครู่เดียวครับ สนับสนุนโดยโอวันติน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคอลลาเจนเปปไทด์ 10,000 มิลลิกรัมตราโดนัท สมาร์ทโฟนหัวเว่ย P10 และ P10 Plus
คุณเบลด The Killer มาแล้วขอเชิญคุณคิลเลอร์มาครับคุณเบลดครับ สมใจอยากหรือยังคุณเบลด
สมใจพอดีเลยครับ
ปัจจุบันทำอะไรอยู่
เป็นวิทยากรฝึกอบรมแล้วก็ training ของบริษัทขายอุปกรณ์ก่อสร้างแห่งหนึ่งครับ
training พนักงานอีกทีหนึ่ง
ทั้งพนักงานแล้วก็ลูกค้าครับ
steal มาเท่าไหร่แล้ว
2,000 ครับ
คุณว่ามันจะเป็น 2,000 เดียวไหม
ไม่ใช่ครับมีมากกว่านี้แน่นอน
นี่มากกว่านี้แน่นอนเขาว่าอย่างนี้คุณว่าไงครับ
ครับต้องลองดูสักตั้งหนึ่งครับ
นะ เริ่มครับ พร้อมกันเกินร้อยแบบนี้เพราะเราไปกันแบบไวๆกันเลยดีกว่าเริ่มที่คนละหมื่นและ 2,000 มาเลยครับ ตรงกลางเป็น 4,000 ตอนนี้คุณต้องเร็วขึ้นกว่าเดิมอีกคุณเบิร์ต
ครับ
เชื่อผมเถอะ3 พยางค์ สบายๆเบนจามินครับ ส่งรหัสภาพมาเลยครับ แชมป์ครับ
หนอนบ่อนไส้
ถูกต้อง ศักดิ์ศรีความเป็นแชมป์ยัง นะเร็วกว่านิดหนึ่งหอหีบกับนอน หนอนคาสิโนแปลว่าบอลและลำไส้ไส้หนอนบ่อนไส้ 12,000 ต่อ 8,000 ครับ คุณเบลดครับคุณคมแต่คุณต้องเร็วด้วย
ได้ครับ
สู้เท่าไหร่ครับ 8,000
เอา 2,000 ก่อนครับ 2,000 ก่อน
2,000 ก่อน
วอร์ม
วอร์มนิดหนึ่งได้มา วัดกันดีกว่า 4,000 ตรงกลาง ลองสัก5 พยางค์สิ เบนจามินครับ รหัสภาพมาเลยครับ5 พยางค์ ภาพชัดเจนมากนะครับผม เสียดายจริงๆ ภาพชัดมากเอากอดอกนะครับทุกคนครับทีมสตีล เบอร์ 12 ตอบว่า
ชักใยอยู่เบื้องหลังครับ
ถูกต้อง รับไป 2,000 แบ่งกับผมนะครับพี่เน่งครับภาพแรกแมงมุมกำลังชักใยอยู่ภาพที่2นั่นคือสภาพของเบื้องหลังกองถ่ายนะครับผมเวลาที่คุณดูละครดูรายการดูอะไรปุ๊บ นะฉากข้างหน้าที่ออกในจอจะสวยหรูแต่เบื้องหลังจะมีผู้คนมากมาย นะครับ และคุณก็เสียกันไปอีกตอนนี้ นะครับเสียไป 4,000 ถูกสตีลไป ทั้งหมดมีอยู่ 16,000 คุณเบิร์ต 10,000 คุณเบลด 6,000 อัตโนมัติคนละ 2,000 เป็น 4,000 ตรงกลางครับ เดี๋ยวผมขอเบรกแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมเนี่ยเขาได้ลุ้นรถ Mitsubishi Attrage ก่อนกับรหัสภาพที่ผมจะให้คุณดูต่อไปนี้ครับผมอย่าลืมดูปุ๊บ รีบเข้ามาตอบปั๊บก่อน 6 โมงเย็นที่ Facebook Fanpage Davinci Hashtag คอมเมนต์รายการด้วยจะน่ารักมากๆตอบให้ได้เพียงแค่ 5 รหัสภาพหรือมากกว่าก็ดีภายในเดือนนี้คุณก็มีสิทธิ์ลุ้นรับของรางวัลไปเลยไปดูเลยครับ
และรหัสภาพลุ้นรถยนต์ Mitsubishi Attrage ในวันนี้มีทั้งหมด 2 ภาพครับ และคำตอบของภาพนี้จะมีด้วยกันทั้งหมด 2 พยางค์ครับ ถ้าใครถอดรหัสได้แล้ว รีบเข้าไปตอบใน Facebook Fanpage Davinci แล้วกดไลค์กดแชร์ก่อน 6 โมงเย็นของทุกวัน ตอบให้ถูกเพียง 5 รหัสภาพต่อเดือน ชื่อของคุณก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรับรถคันนี้ทันทีครับ เอาละครับ ตอนนี้เราไปสนุกกับการแข่งขันกันต่อเลยครับ
ยังไม่ลอยไปไหนต่อนะคุณเบิร์ต
ครับ
คุณยังกลับมาอยู่นี่นะยังอยู่นะไม่ได้ลอยขึ้นนะ
ยังครับ
อย่าเพิ่งลอยนะไม่มีอะไรให้ใจหล่นตอนนี้ยังโอเคอยู่สบายสบาย สบายสบาย ขออีก5พยางค์แล้วกัน อีกสักครั้งแก้ตัวกันใหม่ เบนจามินครับรหัสภาพมาเลยครับ
ห้างหุ้นส่วนจำกัดครับ
ถูกต้องครับ ห้างหุ้นส่วนจำกัดหรือหอพัก ก็หอ จอทีวีก็จอกอไผ่ก็กอ แล้วก็จุดหอจกห้างหุ้นส่วนจำกัดเสมอกันที่ 8,000 ครับ เอาละคุณเบิร์ตนานๆจะมีอย่างนี้สักที สู้เท่าไหร่
2,000ครับขอดู footwork ก่อน
ขอดู footwork ก่อน มา 2,000 เป็น 4,000 ตรงกลาง footwork ซ้ายขวา step หน้า step หลังผมไม่ว่าแต่คุณอยู่ดีจะลอยหลุดหายไปเลยแล้วคุณยืนแบบนี้ผมไม่เอานะ มามันเกิดขึ้นมาแล้ว ไม่ได้ ขอ4พยางค์ เอามาสิเดี๋ยวจะมีรหัสภาพรออยู่เนี่ย
โอ้โห เรียกได้ว่าทั้งแชมป์และผู้ท้าชิงนั้น ฝีมือไม่ธรรมดากันเลยครับ วันพรุ่งนี้เราจะกลับมาชมกันต่อ ว่าใครจะสามารถยืนหยัดอยู่ในเกมนี้ได้ และสำหรับตอนนี้อย่าลืมเข้าไปตอบรหัสภาพลุ้นรถยนต์ใน Facebook Davinci เกมถอดรหัสกันด้วยนะครับ เพราะเวลาของคุณมีเพียงแค่ 6 โมงเย็นวันนี้เท่านั้นสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ปอเปี๊ยะก็อยู่ที่ปั๊มพีทีเหมือนเดิมค่ะ เราจะมาตามหาผู้โชคดีได้เติมน้ำมันฟรีๆกัน ไปดูกันเลย สวัสดีค่ะ จากรายการ Davinci เกมถอดรหัสนะคะ
โอเค
โอ้โหบัตรเครดิตขอเลยค่ะ
เอาค่ะ
นี่เติมน้ำมันอะไรไปเท่าไหร่คะ
เติมไป700ค่ะ
700อยากเติมน้ำมันฟรีๆไหมคะ
อ่า
งั้นมาเล่นเกมกับเรานะเชิญเลยค่ะ
เอา
ภาพนี้มีอยู่3พยางค์นะคะ มีเวลาอยู่ 20 วินาที พร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ
มือทุเรียนทุเรียนชาเดี๋ยวนะ
รวมกันเป็น
มือทุเรียนชาเฮ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่กำหมอนทอง
กำหมอนทองยังไม่ถูกค่ะ
กำชะนีเหรอ
กำชะนีด่าหนูหรือเปล่าเนี่ยอย่างทุเรียนเนี่ยค่ะเขาเรียกอะไรคะเป็นชิ้นหนึ่งอ่ะเป็นชิ้นหนึ่งเขาเรียกอะไรนะ
ภู
กำ
กัมพูชา
พูจาถูกต้องค่ะ เติมน้ำมันฟรีๆไปเลย700 บาทค่ะแม่ถ้าอยากเป็นผู้โชคดีแบบนี้นะคะอย่าลืมค่ะเจอกันที่ปั๊มพีทีทั่วประเทศค่ะบ๊ายบายกัมพูชา